กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการ วันเอียงเดสกะ ที่คาดไม่ถึงนะครับ <laughs> เป็นไง ปรับเปลี่ยนใหม่ไหม มันคือเข็มขัดสั้นนะครับ แต่วันอีหยังเดสกานั่นแหละ มันก็เป็น subreddit นะครับ The Unexpected หรือว่า maybe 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 อ่ะ เอาสองอันนี้มารวมกันซะเลย มันจะเป็นยังไงนะครับ วันนี้ ไป Now this is Halloween อ่าฮะ มี adult กับ kids เอาโอเค โอเค adult คือสำหรับผู้ใหญ่นะครับ kids ก็คือสำหรับเด็ก เดี๋ยว มันฮาโลวีนแล้วหรือวะ น่าจะยังนะ หรือฮาโลวีนไปแล้วเนี่ย ไอที่ผมไม่รู้นะครับก็คือ ตอนเปิดเทอมลูกผมเนี่ย เพิ่งจะเป็นฮาโลวีนเอง อันนี้ผมไม่รู้Paying for the bill จ่ายเงินเหรอ เอาอีกแล้ว
Oh, snap.
Is that an Uno reverse card?
Hey, yeah, you gotta pay the bill now. What are you doing? What? Oh, dude, what? No. Oh,
ผมไม่เคยเล่นอูโน่นะครับ ไม่รู้ว่ามันคืออะไร อ่ะใครรู้คอมเมนต์หน่อยแล้วกันไอ ก็นั่นแหละก็ผมไม่รู้อ่ะ สวัสดีมาน้อย เลียดาก <laughs> ผมเคยทำ พลาดอย่างแรงตอนถ่ายทอดสดนะครับ อันนั้นมันเลียนม นมคนจริงๆ <laughs> อันนี้เลียดากหมา ว่าแต่วัวมันขี้สงสัยขนาดนั้นเลยเหรอ ตะกี้เพิ่งพูดถึงนมไปนะครับ มันก็มาอีกแล้ว ass กับ boobs same bro เหมือนกันเพื่อน โบท พี่ personality ผมไม่ค่อยเก็ตนะ personality นี่ก็คือ ตัวเราเองอ่ะ ก็เห็นที่ว่าเขาเป็นยังไงอะไรแบบนี้แต่ พอมาฟิต อะไรที่มันฟิตเหรอ โอ้อีหยังนี่อ่ะใครรู้คอมเมนต์ จากอิฐเป็นถนนเหรอ The Brick Road อ่ะถนนอิฐสิอ่ะผมแปลผิดอีกแล้ว
This is one of the most magical places in all of Africa. Let me show you.
So first of all, I had to be extremely quiet when I entered this random hut, and after I walked down a long underground corridor, I was asked to take off my shoes to further eliminate any potential noise.
อือฮึ
I then entered a room which really didn't look like much until I realized I was in the middle of a safari park watering hole. This is in fact a hideout where you can be right next to the animals because they don't know you are there at all.
ผมว่า มันคือ
You can open the windows, be splashed by a baby elephant, take photos and videos up close, and if you stay super quiet, the animals will have no idea.
จอภาพมากกว่านะ
It was honestly one of the most magical moments.
มันอาจจะเป็นของจริงก็ได้นะ หรือมันอาจจะเป็นแค่จอภาพ พูด 88 รอบนะครับท่านผู้ชมคิดยังไงก็ อ้าวชื่อคลิปนี้เลยแล้วกันถ้างั้น We all have your back นะฮะ เราเป็นแบ็คให้คุณเหรอ อีหยังเดสกะเดี๋ยวอีกสักรอบ ก็ยังอีหยังเดสกะอยู่ <laughs> โอเค มันก็แค่ผู้หญิงลื่นล้มนะครับแล้วก็มีคนช่วยพยุง แค่นั้นปะ พักหลังๆมานี่ผมไม่ค่อยมั่นใจในการอธิบายของผมแล้วว่ะ เพราะว่า ผม ย่อคลิป20นาทีนะครับมาไว้1นาที แล้วคนงงนะครับ ผมก็ยังงงเลยว่ะ มันจะไม่งงได้ไงมัน20นาทีมันเหลือ1นาทีอย่างคลิปนี้ นี่คือเจ๊เชอรี่เธอเป็นแม่ของพี่โจเอลอายุ19ปีซึ่งโจเอลก็ได้คบกับเพื่อนบ้านอายุ30ปีนามว่าเจ๊ลาไคซ่าที่เลี้ยงเขามาตั้งแต่เด็กๆซึ่งเจ๊เชอรี่ก็คิดว่านี่ไม่ใช่หลานของเธออาจจะเป็นลูกของแฟนเก่าเจ๊ลาไคซ่า แต่พอได้ซักถามไปเรื่อยๆฟังเจ๊ลาไคซ่าก็ยอมรับว่าที่ทำไปนั้นก็เพราะจะแก้แค้นแฟนเก่า
First of all, it wasn't even supposed to be what it is now. It just started out as me getting revenge on my ex, and then it turned into what it is now.
น่าสงสารพี่โจเอลเนาะสุดท้าย
You are the
แต่ยังไงความรักที่แม่มีต่อลูก เธอก็ต้องทำใจ
Okay. Hey, come on. Come on, man. Come on.
งงไหม คือเพื่อนบ้านไปเอากับลูกชายเพื่อนบ้านอีกทีหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะแก้แค้นผัวเก่า แล้วจู่ๆมันก็เลยท้อง แล้วอีแม่ที่เป็นแม่ของลูกชายก็รับไม่ได้ ก็เลยมาออกรายการนี้ เนี่ยมันแม่ง มันสรุปโคตรยากเลยเนี่ย อะไร Yellow Hanging Bat เอียง ค้างคาวเหรอ
You saw them too. It's harmless, but Yeah, they're pretty chill.
Oh my god. Oh my god. Oh.
โอเคผม get bat อันนี้คนละ bat นะครับ bat ในที่นี้ก็คือไม้ตีเบสบอลเขาก็เรียก bat เหมือนกัน ไม่เหมือนค้างคาวเออนั่นแหละอันนี้มีมเล่นคำโอ้เจ๊คนนี้ไม่ได้ดูนานมาก ไม่รู้ว่าจะลิขสิทธิ์หรือเปล่านะแต่อ่ะลองดูก่อน Stay till I say go โอเคให้อยู่นิ่งๆก่อนนะ ก่อนจะพูดว่าไป
Okay, Yeti stay. Barry stay. Wait till I say go, okay? No, Yeti stay. Barry.
<laughs> โอเคชุดคำสั่งเขายังไม่เยอะเท่าเรานะครับ ชุดคำสั่งเขาแบบอาจจะมีตับเดียวก็ได้ ไอเราบอกไปแม่งก็ไปเลย เต็มหน้าหำ When you thought you were staying for quiet night เมื่อคุณคิดว่าคุณจะได้อยู่เงียบๆในคืนนี้เหรอ
我们排练呢。排练？
เฮ้ย เดี๋ยว ญี่ปุ่น
有你们这不排练的吗？
อ่ะมาแล้วเพลง ยังไงแม่งก็เตรียมกัน <laughs> โอเค โอเค มันก็ได้อยู่แหละไฟ birthday warning graphic content อ่ะดูได้ไหมอ่ะไฟไหม้บ้านเลยแบบนี้ผมว่าโอเค โอเคดูได้ แต่อันสุดท้ายมันคืออะไรวะเนี่ย Ass of Fury อีหยังเดสกะ เก้าอี้ดนตรีนะครับ แต่พี่แกนั่งเก้าอี้ตัวไหนแม่งพังหมด Ass of Fury A Roller Coaster of Emotion อีหยังเดสกะ มันคืออะไรวะเนี่ย ใครรู้คอมเมนต์ เพราะฉะนั้นอีกสักอัน Teach a man to fish or โอเค มันเหมือนคำสอน โอเค ไม่เป็นไร โอเค รู้ใช่ไหมว่าผมจะพูดว่าอะไร อียังเดสกะ เพราะฉะนั้น เอาอันสุดท้ายละ ไม่อ่านแคปชั่นด้วย อ่านยากชิบหาย
不，我看他要劈开。
<laughs> เดี๋ยว โอเค แคปชั่น เดี๋ยว ขอ ตะกี้บอกว่าไม่อยากอ่านใช่ไหม ตอนนี้อยากแปลละ แปลภาษาอ่าฮะ การสังหารหมู่มือเทียนอัน นี่แม่งงงกว่าเดิมอีกเนี่ย อ่ะ โอเค ช่างมัน ก็สมควรแก่เวลาแล้วนะครับ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า bye สวัสดีครับเย้